คนสาหร่ายแบบอย่างนี้เลย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆ พ่อบ้านอย่างเราก็ทำได้สบายๆเลยทุกคน เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ วัตถุดิบก็ไม่ซับซ้อนอะไรเนี่ย ไปเอามีสาหร่ายวากาเมะ ไข่ ผงปรุงรส เกลือ แล้วก็สูตรเนี้ยเราจะใส่ตัวน้ำกระเทียมดองด้วยทุกคน เพื่อใช้ความหวานจากตัวน้ำกระเทียมดอง อันเนี้ยเป็นสาหร่ายวากาเมะที่เราเอาไปแช่ไว้แล้วทุกคน แช่ไปนิดเดียวคือมันงอกออกมาขนาดนี้เลยนะ อ่ะถ้าเกิดใครยังไม่มีตัววัตถุดิบตัวสาหร่ายเนี่ยก็เรามีตะกร้าปักไว้ให้แล้วลองดูแล้วกัน นี่อ่ะมา เริ่มทำถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นไก่เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้เอาเราเอาหมูสับใส่ไปก่อนนี่นี่แล้วก็รอน้ำเดือดอีกรอบนึงก็แค่ใส่ไข่ลงไป แต่ต้องรอน้ำชวบชวบ ชวบชวบ ชวบ ปรุงด้วยผงปรุงรสทุกคนใส่ เราดีประมาณนี้พอละ นี่เกลือนิดหน่อยเพิ่มความอูมามิ จึ๊บเนี่ยเป็นสูตรที่ เราใช้ความหวานจากน้ำกระเทียมดองทุกคนแต่จะไม่ใช้น้ำตาล ที่สำคัญคือสาหร่ายเนี่ยมันต้องเก็บไว้ใส่ตอนท้ายสุดเพราะว่ามันจะเด้งดึงกรึบๆมากแต่ถ้าเราต้มไปนานๆเนี่ยมันจะเปื่อยมันก็ถึงตาพระเอกของเรา สาหร่ายวากาเมะ ใส่ไปเลยนี่ได้แผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนผักอ่ะนี่ ได้แล้วลวกแค่แป๊บเดียวพอสดิ้งสดิ้ง มันจะได้เป็นแผ่นสีสวยสดใส นี่ไง สาหร่ายวากาเมะหมูสับไข่น้ำของเรา ซุป คนสาหร่ายแบบอย่างนี้เลย หอมสาหร่าย